สบายดีครับผมวันนี้ผมจะมากินข้าวฮ้านยายจ่อยชื่อฮ้านว่าฮ้านส้มตำใจสั่งมาฮ้านนี้ผมกินประจำทุกวันอาหารแซ่บหลายโดยจะมาดูแม่ค้าเฮานะกำลังทำ
เนี่ยกำลังตำต้มขม
ต้มขมอาหารร้านเจ๊แซ่บหลายนี่นะใครอยากมาโทรมาหารบอกเลยหารอาหารใจสั่งมาของเจนิดใจดีกำลังต้มฮ้อนๆอยู่ท่านผู้ชมนี้ต้นต้นฮ้อนๆอยู่วันนี้ผมก็หยุดงานจะมากินข้าวหารเจนิดแคบหมูก็มีนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่มีแต่ส้มตำเด้อแคบหมูก็มีนี่มาแล้วต้มขมนี่ต้มขมโอ้ให้หลายมากครับท่านผู้ชมให้หลายมากนี่ก็ขาดไม่ได้เลยจ้าขาดไม่ได้เลยนะท่านผู้ชมส้มตำปูปลาร้าบอกเลยแซ่บหลายมีผักด้วยสิ่งที่ขาดไม่ได้คนมากินก็คือเมียรถโล่งมากครับกรุงเทพมหานครท่านผู้ชมจะให้เบิ่งเลยรถบ่มีเลยเนี่ยบรรยากาศกรุงเทพมาแล้วนี่มาลองกินเบิ่งนี่นะท่านผู้ชมอาหารแซ่บมากนี่ลองต้มแซ่บจ้าอืมบอกเลยข้าวเหนียวฮ้อนๆอืมครับผมได้ใจเลยท่านผู้ชมนะนะนะแซ่บหลายตรงที่ผมเฮ็ดงานมีร้านอาหารหลายๆเลยนี่นี่ห้านนี้แล้วก็ห้านนี้แล้วก็ห้านนี้ห้านนี้มีมีเผอขายด้วยท่านผู้ชมมีร้านเผอขายด้วยแต่ตอนนี้เขายังปิดอยู่ร้านเผอต้องรอดูว่าร้านกับข้าวเยอะมากท่านผู้ชมเออคอหมูย่างไส้ย่างมาซิมเบิ่งนะท่านผู้ชมย่างใหม่ๆฮ้อนๆเลยจ้ะทีเด็ดเลยท่านผู้ชมนี่อืมอืมแซ่บหลาย